ในช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีคนพูดถึงสมุนไพรจีนที่เรียกกันว่าถังเช่ากันมากนะคะ มีคนบอกว่าถังเช่านั้นมีสรรพคุณหลายอย่าง ประเด็นเด็ดคืนนี้จะพาไปชมนะคะ แล้วก็ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของถังเช่า เราจะไปดูกันนะคะว่าถังเช่าคืออะไร และมีสรรพคุณอย่างไรบ้าง ไปติดตามจากคุณสุภาพชายบุตรจันทร์ค่ะ
นายณรงค์พุ่มโพงามเจ้าของสถานพยาบาลณรงค์แผนโบราณซอยเซนหลุยย่านสาทรซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าสถานพยาบาลแห่งนี้เป็นต้นตำรับสถานพยาบาลด้วยสมุนไพรจีนทุกชนิดโดยเฉพาะถังเช่าพืชสมุนไพรจีนที่กำลังมีการพูดกันถึงมากในขณะนี้ เจ้าของสถานพยาบาลณรงค์แผนโบราณบอกว่าถังเช่าเกิดจากการรวมตัวกันของหนอนกับเห็ดชนิดหนึ่งโดยสปอร์ของเห็ดจะเข้าสู่ตัวอ่อนของหนอนผีเสื้อค้างคาวที่จำศีลและฝังตัวอยู่ใต้ดินในฤดูหนาวโดยเชื้อเห็ดจะเจริญเติบโตเป็นเส้นใยอาศัยการดูดสารอาหารและแร่ธาตุจากตัวอ่อนของหนอน เมื่อหนอนตายในฤดูใบไม้ผลิส่วนหัวของหนอนจะงอกเป็นต้นเห็ดคล้ายหญ้างอกออกมาลักษณะภายนอกคล้ายไม้กระบอกถังเช่าที่ใช้ทำยาก็คือตัวหนอนและเห็ดที่แห้งแล้วนั่นเองนายณรงค์พุ่มโพงามซึ่งได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบโรคศิลปะแผนโบราณจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าสรรพคุณของถังเช่ามีหลายอย่างนอกจากจะมีฤทธิ์ในการบำรุงไตกระตุ้นในการไหลเวียนของโลหิตแล้วยังมีสรรพคุณเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย
หญ้าหนอนนะฮะตังถังเช่าตัวนี้ครับสรรพคุณสุดยอดบำรุงไตเสริมฮอร์โมน แล้วก็ทำให้อายุยืนยาว
ผู้เชี่ยวชาญถังเช่าระบุว่าถังเช่าที่มีคุณภาพที่สุดจะต้องเป็นถังเช่าที่มาจากมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีนเท่านั้นซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมมากแต่ราคาค่อนข้างแพงแม้ว่าจะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่ก็ยังมีลูกค้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องตามข้อมูลของแพทย์ประจำศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติระบุว่าจากการวิเคราะห์ของห้องปฏิบัติการถังเช่าประกอบด้วยสารอาหารมากมายโดยเฉพาะมีสารคอโดไซปินซึ่งเป็นสารที่มีฤทธิ์บำรุงไตกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตและที่สำคัญมีสรรพคุณช่วยทำให้อสุจิแข็งแรงซึ่งก็คือมีฤทธิ์บำรุงกำลังทางเพศนั่นเองสุภาพชายบุตรจันทร์รายงาน